โถโถปฏิถวยถวยถวยรวยช่วยมาเป็นแฟนสักคน โอมเพียงเสกคาถาหาแฟน
เดือนนี้คิวเดินสายของโซ่เต็มเอียดเลยค่ะ พี่ก็อยากช่วยหนูนะคะแต่มันไม่มีวันว่างเลยจริงๆเอางี้ไหม เอาพี่ไปแทนไหมพี่ว่างอยู่ฮะ จะบ้าเหรอพูดเล่นเอาจริงเหรอคะเนี่ยเดือนหน้าได้ไหมอยู่พี่ดูให้นะ อุ๊ยแค่นี้ก่อนนะมีสายซ้อนจ้ะจ้าจ้าสวัสดีจ้ะ พ่อเหรอคะสักครู่ค่ะ
จ้าพ่อ รถมันติดมากเลยอะจ้ะพ่อนี่โซ่กำลังไปอะ พ่อกินอะไรยังอะจ๊ะ โซ่ซื้อของที่พ่อชอบไปฝากด้วยนะ จ้าพ่อรอก่อนนะ จ้าสวัสดีจ้า โอ๊ยพี่ตุ๊กติ๊ก รถมันติดอะไรนักหนาเนี่ยไม่ขยับสักที
อีแบบนี้รถชนกันแง่ๆค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปเสียที่สอนอข้างหน้านู่นนะ เบอร์อะไรแล้ว ลองนี้ก่อน
มีอะไรคะคุณตำรวจ
ขอดูอนุญาตขับขี่หน่อยครับ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะ ไฟแดงก็ไม่ได้ฝ่าป้ายพรบก็ครบจะมาจับฉันเรื่องอะไรไม่ทราบ
คุณจอดรถทับเส้นอ่ะ
เส้นอะไรคะ ไม่เห็นมีเส้นอะไรเลย
นี่คุณ ก็ไอ้เส้นนี้ไงคุณมองไม่เห็นหรือไงฮะเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นขาวเนี่ย
เฮ้ย
คุณ
คุณ
เชิญครับ
อะไรกันคะอะไรกันคะ
ก็ผมจะเชิญให้คุณผู้หญิงเนี่ยลงมาดูเลยครับว่าเขาเนี่ยจอดรถทับเส้นคุณเห็นไหมครับนั่นสีส้มๆที่เขียนไว้ว่าจอยอจักรยานยนต์เป็นที่จอดจักรยานยนต์ที่ผมกำลังจับอยู่นี่คุณเห็นไหม และเนี่ยไอ้ที่คุณขับไปในคันเท่าช้างเนี่ยเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์เหรอครับ
ฉันรู้ฉันอ่านภาษาไทยออกไม่ต้องมาบอก
ถ้าอ่านออกแล้วคุณมาจอดทับเส้นทำไมอ่ะ
คุณตำรวจคะมันแค่เส้นยาแดงผ่าแปดเองนะคะอนุโลมเถอะนะคะจะจับเราเลยค่ะ
พี่ตุ๊กติ๊กไม่ต้องไปขอร้องคนนี้ละค่ะเสียเวลา
ถึงจะขอร้องเนี่ยผมก็คงจะช่วยอะไรคุณไม่ได้เพราะผมจะปรับคุณอยู่ดีที่น่าเสียดายนะเนี่ยขับรถคันเท่าบ้านแต่ความรู้เรื่องกฎจราจรเนี่ยเท่าหางอึ่งอย่างนี้ต้องจับปรับซะให้เข็ด
ได้ อ้าว อยากจะปรับก็ปรับไปเลย ฉันน่ะมีปัญญาจ่าย แต่ไม่อยากจะฟังเสียงคุณ เหม็นขี้ฟัน
อ๋อ แสดงว่าคุณคิดว่าเงินของคุณนี่มันใหญ่มากเลยใช่ไหม
ใหญ่ไม่ใหญ่อะนะ ฉันก็หามาเอง ไม่ได้ขอใครกิน
ได้ เพราะฉะนั้นผมปรับคุณ40แต้ม เดี๋ยวเชิญเอาใบสั่งนี้นะครับ ไปเสียเงินที่สน.เสียค่าปรับซะแล้วถ้าเที่ยวหน้าคุณทำผิดกฎจราจรอีกใบขับขี่ของคุณใบนี้เนี่ยจะถูกยึดห้ามขับรถไป
ฉันรู้ ไม่เอาบอก
ดีมากเชิญครับ เอาเฮ้ย หยุด
ไอ้ทุเรศไอ้บ้า ผมสีปิ๊ก ไอ้บ้า เป่านกหวีดมาได้ แก้วหูโซ่แทบจะแตกนะพ่อ
ถ้านายตำรวจคนนั้น ต้องเป็นตำรวจจราจรจริงๆ มันก็น่าสงสารขนาดลูก
ดีแล้วเหรอพ่อ ตำรวจปากไม่ดีอะนะมารยาททรามแบบนั้นอะนะ อีกไม่นานนะคงโดนไล่ออก
ตายแช่งชัดหักกระดูกเขาซะขนาดนี้พามยังกระโกกกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วงั้นแหละ ระวังนะคะ ยิ่งเกลียดยิ่งเจอ
ไม่มีทางหรอกพี่ตุ๊กติ๊ก ชาติเนี้ยนะ อย่าหวังว่าจะได้เจออีกเลย
ผมให้คุณไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องรถติด ไม่ใช่คุณไปทำให้รถติด
แล้วใครกันล่ะครับที่ทำให้รถติด ผมหรือเปล่าไม่ใช่ครับไอ้พวกที่ขับฝ่าไฟแดงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแซงกันอยู่นั่นแหละพวกนั้นต่างหากครับผมพวกนั้นเนี่ยเขาขับรถผิดกฎจราจรนะครับผู้กำกับ
คุณก็เลยแก้ปัญหาด้วยการแจกใบสั่ง
แล้วมันผิดตรงไหนนี่ผมทำผิดเหรอครับ จับผู้ที่ขับรถผิดกฎจราจรนี่มันผิดมากเหรอครับ
คุณตอบแบบกำปั้นทุบดินแบบนี้ มันจะไปแก้ปัญหาได้ไงมีแต่เพิ่มปัญหาให้มากขึ้น มีหน้า ชาวบ้านชาวช่องก็ถึงได้ร้องเรียนกันมาสายแทบไหม
ร้องเรียน ขอโทษนะครับผู้กำกับครับ เขามีสิทธิ์มาร้องเรียนอะไรครับ อ๋อหรือว่าผมไปรับสินบนจากพวกเขาหรือเปล่าเปล่า ผมไปรับสวยอะครับก็ไม่ใช่ไงครับ แต่นี่พวกเขามาร้องเรียนในสิ่งที่ว่าผมจับพวกเขาอะผมจับเพราะว่าเขาขับรถผิดกฎจราจรไงครับ นี่มันจะบ้าไปกันใหญ่แล้วนะครับผู้กำกับ แทนที่ผู้กำกับเนี่ยจะสนับสนุนเข้าใจแล้วก็ดูแลลูกน้องที่ทำถูกเนี่ย ก็กลับมาเป็นซะอย่างเงี้ย อ๋อหรือว่าที่ย้ายผมไปเป็นตำรวจจราจรเนี่ยมันไม่หนำใจพอเอาสิครับเที่ยวหน้าทำไมไม่ย้ายผมไปคุมผู้นักโทษลอกท่อเลยล่ะ
หมวดโบ้คุณท้าผมอีกแล้วนะ
ผมไม่ได้ท้าครับแต่ถ้าเกิดผู้กำกับกล้าย้ายผมก็เอาเลยสิ
ได้ พรุ่งนี้ผมจะทำเรื่องย้ายคุณไปช่วยงานคุมนักโทษลอกท่อให้หายอยากไปเลยดีไหม
ขอบคุณมากครับผู้กำกับ ผู้กำกับรู้อะไรไหมครับ นี่ผิดหวังในตัวผู้กำกับเลยว่ะ ผมลาออก
เอา
หายดีแล้วเหรอเฮีย
ใช่หายดีแล้ว คราวหน้าคราวหลังเสียไม่ต้องมาเยี่ยมนะ ฉันมีอะไรจะคุยด้วย
แต่เสียเขาอยากจะคุยกับมึง
ไม่เอานายเปิ้ล ล้อเล่นแบบนี้ เฮียก็ตกใจหมดสิวะ เก็บสักปืน ค่อยชักออกมาตอนที่อ้วสั่ง ครับ หนูโซ่ เสียคิดถึง หนูสบายดีเลยจ้ะ
ก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรอ่ะเสียมานี่มีอะไรจะหาเรื่องกันเหรอ
เอาปะคือว่าเสียจะมาคุยเรื่องสัญญากับหนู เรามาตกลงกันใหม่ดีไหม เรื่องเปอร์เซ็นต์นี่นะ หนูจะเอาเท่าไหร่ เสียจะให้
ก็หนูหมดสัญญากับเสียไปแล้วอ่ะหนูบอกแล้วไงว่าไม่เซ็นต่อเมื่อไหร่เสียจะเลิกตามตื้อหนูสักทีอ่ะ
<laughs> ก็จนกว่าหนูโซ่เนี่ยจะเซ็นสัญญาให้เสียนะสิ
รอเล่า
ครับผม
เองโทรไปหาตำรวจทีนะ
ใช่ครับ
บอกว่าที่เนี่ยมีนักเลงอันธพาลมาด้วย
เฮ้ยมึงอย่าโทรเด็ดขาด
ถ้าเสียไม่อยากถูกตำรวจซิล ก็อย่ามายุ่งกับเราเลย คราวที่แล้วเรื่องระเบิดเนี่ย ตำรวจก็มีชื่อเสียในบัญชีดำด้วยนะ
ฮะ ว่าไงนะ นี่ลือบอกตำรวจนี่เหรอว่าเป็นฝีมือของอ้ว
ก็ถ้าเสียไม่เลิกตอแยเรา ตำรวจก็ต้องรู้ว่าเป็นฝีมือเสีย
<laughs> จำไว้นะ อ้วมาถึงที่ ให้โอกาสหรือคุยกับอ้ว หรือไม่คุย ก็ช่วยไม่ได้ แต่คราวหน้า อ้วจะต้องทำให้พวกลือ เป็นฝ่ายคลานเข้ามากราบตีนขอคุยกับอ้ว จำเอาไว้ <laughs> จำไว้